ข้อห้าครับ ถ้าอัลฟามากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่ายี่สิบองศา และ cos สี่อัลฟาลบ cos อัลฟาหาร sin อัลฟาลบ sin สี่อัลฟาเท่ากับหนึ่งแล้ว อัลฟาเท่ากับข้อใด ข้อหนึ่ง สิบองศา ข้อสอง สิบสององศา ข้อสาม สิบห้าองศา และข้อสี่ สิบแปดองศาครับ โอเค ข้อนี้เป็นเรื่องตรีโกณมิติเนาะ โดยเมื่อเราเห็นรูปไอ้สมการเนี่ย มันมันคุ้นๆถูกปะอืม เพราะฉะนั้นเราเริ่มทำกันเลย ข้อนี้ไม่ค่อยยากครับ ใช้สูตรเรื่องของ half sum half diff ถูกปะ half sum half diff เนาะ cos ลบ cos ได้ ลบสอง sin sin ถูกปะ cos a ลบ cos b ได้ลบสอง sin sin ลบสอง sin half sum sin half diff ถูกปะครับ เพราะฉะนั้น cos a ลบ cos b คือลบสอง sin half sum sin half diff อันนี้สูตรพื้นฐานนะครับ เรื่องตรีโกณมิติม ห้า เราต้องรู้อยู่แล้วเนาะ sin half sum คืออะไร สี่อัลฟาบวกอัลฟาหารสองคือห้าอัลฟาส่วนสอง sin half diff คือสี่อัลฟาลบอัลฟาส่วนสองคือสามอัลฟาส่วนสองถูกปะตัวล่างคือ sin ลบ sin sin a ลบ sin b ได้สอง cos half sum sin half diff cos half sum คือผลรวมส่วนสองอัลฟาบวกสี่อัลฟาส่วนสองคือห้าอัลฟาส่วนสอง sin half diff คืออัลฟาลบสี่อัลฟาส่วนสองเป็นลบสามอัลฟาส่วนสองถูกปะจาก sin ลบเซตาเท่ากับ sin เซตาครับ ถูกปะอันนี้พื้นฐานนะเอ้ยผมขอโทษครับ เท่ากับลบ sin เซตาเพราะฉะนั้น รูปตรงนี้ก็เปลี่ยนออกมากลายเป็น sin ลบสามอัลฟาส่วนสองเปลี่ยนออกมากลายเป็นลบสอง cos ห้าอัลฟาส่วนสอง sin สามอัลฟาส่วนสองถูกปะลบสองตัดลบสอง sin สามอัลฟาส่วนสองหาร sin สามอัลฟาส่วนสองก็ตัดกัน เพราะฉะนั้นไอ้ก้อนใหญ่ๆนี้เมื่อเราเปลี่ยนแปลงรูปมันเลยเหลืออยู่ในรูปของ ก็คือ tan ห้าอัลฟาส่วนสองนั่นเอง ซึ่งโจทย์บอกมาว่าก้อนนั้นมันเท่ากับหนึ่ง ถูกปะครับ ก็คือ tan อะไรเท่ากับหนึ่งนะ สี่สิบห้า ถูกปะเท่ากับหนึ่งนั่นเองถูกปะ tan สี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งถูกปะเพราะฉะนั้นห้าอัลฟาส่วนสองก็คือสี่สิบห้า ค่าอัลฟาก็เป็นสี่สิบห้าคูณสองส่วนห้าก็คือ สิบแปดถูกปะอัลฟาก็คือสิบแปดนั่นเอง หลังจากนั้นเรากลับไปเช็ค ก็คืออัลฟาต้องอยู่ระหว่างศูนย์ถึงยี่สิบถูกต้องไหมครับ ถูกเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ choice ที่สี่คือสิบแปดองศา ไม่ยากนะ ข้อนี้เราต้องรู้สูตร half sum half diff นะ ไปทวนเอาเองนะครับน้อง cos A ลบ cos B คือลบสอง sin half sum sin half diff sin A ลบ sin B คือสอง sin สอง cos half sum sin half diff นะ ไม่ยากเลยนะข้อนี้ ผมเปลี่ยนรูปก้อนใหญ่ได้มันจบเลย เปลี่ยนปุ๊บมันตัดออกหมด sin ลบเซตาเท่ากับลบ sin เซตาก็ต้องรู้อยู่แล้ว ถูกปะผมเปลี่ยนรูปเลยเห็นปะ ลบสอง sin half sum sin half diff sin ลบ sin เป็นสอง cos half sum sin half diff เราเปลี่ยนรูปออกมาให้อยู่ในรูปนี้ ทวนสูตรเองนะครับน้อง หลังจากนั้นผมก็ตัดตัดกัน ถูกปะได้ออกมาเหลือเพียง tan ห้าอัลฟาส่วนสองเท่ากับหนึ่งก็คือ tan สี่สิบห้าเท่ากับหนึ่ง ห้าอัลฟาส่วนสองก็คือสี่สิบห้าค่าอัลฟาก็คือสิบแปดองศา เพราะฉะนั้นตอบ choice ในข้อที่สี่นั่นเองครับ